สวัสดีครับแฟนครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนครับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม เช้าวันนี้ครับผมครับ ปู่กับลูกไผ่เป็นคุยกันครับ ภาพนี้ไม่ค่อยเห็นบ่อยๆครับพี่น้องครับ นี่ครับรถคันนี้นะพี่น้องครับรถคันนี้นะครับ มาส่งสารครับพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับลมค่อนข้างจะเย็นนะครับ พระอาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษาห่างๆครับ เดี๋ยวเพิ่นเริ่ม อันนี้ฐาน ฐานพระภูมินะครับ อันนี้ศาลพระฐานของศาลพระภูมิครับ อันนี้คือ พระภูมิครับ อันนี้คือจะเป็นตัวศาลพระภูมิครับ นี่ครับที่วางอยู่นี้นะครับผม
นี่ศาลเจ้าที่
เอาเอาศาลเจ้าที่เออเจ้าที่
เจ้าที่เรือนเศรษฐี
<laughs> ลืมเออเรื่องเศรษฐีบอก
อ่าเรือนเศรษฐี
ศาลเจ้าที่ครับขออภัยพูดผิด
ค่ะศาลเจ้าที่ตัวพระภูมิตัวนู้น
ดินไหมพี่วิน
ตัวนี้คือศาลเจ้าที่ศาล
ดินไหม
อันนั้นศาลเจ้าที่ครับผม
ตายาย ศาลเจ้าที่ศาลตายายหรือศาลเพียงตาตัวเดียวกัน
อืม อันนี้คือ
ศาลเจ้าที่
ศาลเจ้าที่
ค่ะ
อันนั้นคือศาลพระภูมิ
ค่ะ
อันนี้คือศาลเจ้าที่ขออภัย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ศาลเจ้าที่
มันกว้างยาวเท่าไหร่ครับศาลอันนี้
ตัวนี้กว้างแปดสิบห้า
ตัวนี้เมตรห้าสิบครับ
อืม
แล้วก็ยาวเมตรห้าสิบ
อืม อันนี้
อันนี้เมตรห้าสิบครับ
เมตรห้าสิบ
ตัวนี้เมตรสิบเซนครับ
อืม
ความกว้างร้อยสามสิบเซนครับ
อืม
เมตรสาม
ใหญ่มากครับ ก็ถือว่าใหญ่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง
ยังไม่ได้เป็นเนื้อเดียวเดี๋ยวเขาอันนี้อีกเลยค่ะยังผสม
อืม ต้องมาซีนมานี่อีกหลายขั้นตอนอยู่ครับ
ค่ะ
ผมเห็นตอนที่บันทึกอยู่บ้านผมไม่ได้ใช่ว่าที่ร้านแหละมั้งมาติดตั้งให้ผมที่บ้านผมบ้านหลังนั้นน่ะ
บ่ บ่
ไม่เห็นครับดาวสีร้านนี้แหละ
บ้านที่ธาตุใช่ไหมครับ
ใช่ซื้อท่าแล้วก็ศาลพระภูมินานแล้วมันเป็นสิบปีแล้วศาลพระภูมิเจ้าที่
ธาตุ ธาตุที่
แมน
บ้านสร้างบ้านสร้างบ้านใช่ไหมครับ
แมน
อ่ะผมเนี่ยครับไปตั้ง
เออนี่แหละครับ
ธาตุพนมอะครับ
อืม
ผมไม่ผมว่ามาซื้อกับผมแน่เลยเพราะว่าคุณคุณ
นี่ครับ นี่แหละครับไอ้คารมปอขาเลยครับถึงจะเสีย <laughs> ปอขามันก็
ผมเป็นคนไปตั้งนะธาตุพนมเมษาผมจำได้อยู่ที่ตั้งอยู่โดนๆนะตรงข้ามสร้างบ้านนะครับ
ครับ ครับผม
บ้าน
งามเลยครับ
อ่าเขาเอิ้นเรือนเศรษฐีตัวนี้
ครับเรื่องเศรษฐี
ค่ะเจ้าที่เรือนเศรษฐีใหญ่
อือฮึ ใหญ่อยู่ครับใหญ่มาก
สองถุงเนาะ
พ่อขันมาพ่อเมื่อทันยังกระสอบหนึ่งขุนว่าพ่อมันอยู่
โทรไปบอกกูอยู่เงี้ยนที่ล่ะ
เอา เอาแล้ว
พ่อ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 
อืม
ว่านะกูอยู่เงี้ยนยังบ่ทันมาอยู่
จะต้องไปบอกเขา ได้ล้างจานแล้วก่อน
ไม่บอกแล้วครับว่า
ใช่ไหมพี่วินเอาล้าง
นี่ครับแต่ว่าฐานผมผมก็เดาเอาเฉยตอนที่เหตุก็
ล้างจาน
ไม่มีข้อมูลเรื่องฐานเรื่องเรื่องเรื่องศาลพระภูมิศาลเจ้าที่นะครับ แต่คิดว่ามันจะใหญ่ครับ เพราะว่าของบ้านผมก็ไม่ใหญ่เท่านี้นะครับ เล็กกว่านี้อีกไซส์หนึ่ง
แต่ขอใช้ถังผสมปูนถังหน่อยอยู่ใส่
ถ้าอืม ถ้าอันนี้คือ L บ้านผมคือประมาณไซส์ M <laughs> เล็กกว่านี้ไซส์หนึ่งครับ ตอนนี้ก็หมดหลายหมื่นเหมือนกันครับ ค่าใช้จ่ายเรื่องศาลแต่ว่าผมมองว่าคุ้มมาก คุ้มพุ่มอีหลีครับ เอ่อถ้าเราปฏิบัติได้บูชาเพิ่นได้ขอเพิ่นได้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไหลมาเทมาครับพี่น้องครับ ทั้งเงินทองชื่อเสียงครับ
เดินทางกับแม่เบิ่งเด้อหนูตั้งวันที่หนึ่งคือการเปลี่ยนศาลใหม่
อยู่ไส
อยู่หน้าบ้านเลยค่ะ
อ๋อ
สร้างเฮ็ดฐานอยู่
นี่ครับผม วันที่หนึ่งไม่ใช่จะไองานนี่ที่ยาก <laughs> มานี่เหมือนมือเลยครับพี่น้องครับสรุปขั้นตอนแบบนี้นะครับได้ได้สรุปกับแม่หน่อยกับพระอาจารย์แล้วนะครับผม ในวันที่ สามสิบเอ็ดนี่ครับสามสิบเอ็ดก็จะมี เขาเรียกว่ายังไงสรุปอีกทีนะครับวันที่ยี่สิบหกครับทำทำพิธีนี้ครับตั้งศาลพระภูมิและศาลเจ้าที่พระอาจารย์จะพามาเหตุครับเราบอกอย่างนั้นนะครับ ทำพิธีบวงสรวงต่างๆครับวันที่ยี่สิบหกครับ แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดก็จะมีกลางคืนก็จะหัวค่ำครับเจริญพุทธมนต์ครับแล้วก็มีมหรสพคือหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็ วันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งประมาณ เก้าโมงแล้วกันครับประมาณก่อนเก้าโมงนิดนึงครับก็จะมีพิธีพราหมณ์นะครับพราหมณ์ก็จะพา เอ่อ พิธีแบบบ้านนอกเรานี่ครับ เดินรอบบ้านแล้วก็มีพิธีพราหมณ์ครับ พาเจ้าของเฮือนเป็นเข่าบ้านครับผม แล้วประมาณสิบโมงครับก็มีพระสวดครับก็ถวายภัตตาหารเที่ยงครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับ แล้วก็ตอนแลงๆครับตอนอ้อตอนบ่ายๆครับตอนตอนบ่ายๆ เอ่อพระ เอ่อ ถวายพระอาหารพระไออาหารเที่ยง ปกติครับพี่น้องเอ้ย หลังจากไอ้พระฉันฉันอาหารเสร็จครับช่วงบ่ายก็จะทอดผ้าป่าครับ วันที่หนึ่งนะครับก็คือวันวันที่หนึ่งคือหนึ่งขึ้นบ้านใหม่ โดยที่พราหมณ์แล้วต่อด้วยพิธีพระครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ต่อด้วยการทอดทอดผ้าป่าครับพี่น้องครับทอดผ้าป่าครับ ในมือวันที่หนึ่งเลยครับประมาณนี้ครับผมแฟนกับท่านใดที่จะแวะไปแวะมาครับมารวมงานครับพิธีก็จะประมาณนี้นะครับเริ่มต้นด้วย สรุปครับเริ่มต้นด้วยยี่สิบหกครับ บวงสรวงศาลพระภูมิเจ้าที่นี้นะครับผมแล้วก็สามสิบเอ็ดครับ งานหมอลำครับที่วัดบ้านหนองคูครับวันที่หนึ่งครับขึ้นบ้านใหม่แบบบ้านเก่าโมงครับแล้วก็ตามด้วยพิธี พราหมณ์นี่ครับเก้าโมงครับแล้วก็พิธีพระหลังจากนั้นครับ แล้วก็ต่อด้วยช่วงบ่ายครับทอดผ้าป่าที่วัดบ้านหนองคูครับ พี่น้องท่านใดที่จะมาร่วมงานครับก็ประมาณนี้เลยครับผม แต่เวลาก็อาจจะใช้เวลาคำว่าประมาณโดยประมาณนะครับเพราะว่ามันจะฟิกยังไม่ค่อยได้เพราะว่าคนคนหมู่มากครับแล้วก็อาจจะเร็วกว่าช้ากว่านิดหน่อยครับเพื่อให้เอ่อมันเหมาะสมครับ กับหน้างานครับ นี่ครับพี่น้องครับ สวยงามโดดเด่นขนาดไหนครับพี่น้องมาดูกันครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ นี่ครับเอ่อความตำแหน่งความกว้าง ลึกของเอ่อของแท่นครับแท่นปูนที่เราทำไว้ครับและความเหมาะสมกับ ศาลพระภูมิอันนี้คือด้านซ้ายคือศาลพระภูมิครับด้านขวาคือศาลเจ้าที่นะครับค่อนข้างจะเหมาะสมลงตัวมากครับด้านหน้านี้จะตั้งเอ่อเขาเรียกว่าโต๊ะถวายอาหารนะครับ ตอนมา มา มาไหว้ครับอาจจะเป็นวันพระวันโกนแล้วแต่จะเอ่อเจ้าของเพิ่นครับ บรรยากาศครับพระอาจารย์มันก็ คอยดูแลอย่างใกล้ชิดครับ แต่สวยงามขนาดไหนพี่น้องก็เบิ่งเอาเองนะครับผมผมว่ามันเหมาะสมสวยงามมากครับ มันบ่เล็กและมันไม่ใหญ่เกินไปครับกับเอ่อเครื่องนี้ครับกับบารมีของน้องอุ๋งอิ๋งครับ จะเป็นลักษณะเป็นศาลจะเป็นสีเงินเงินสีขาวแล้วก็ตัดกับสีเขียวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะพาวนไปดูข้างหลังนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศเช้านี้ครับที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ศาลพระภูมิศาลเจ้าที่เพิ่นมาส่งนะครับผม นี่ครับด้านนอกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ด้านหลังครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ นั่นครับเพิ่นก็เริ่มเอาเครื่องต่างๆติดตั้งแล้วครับจะดูว่าสวยงามขนาดไหนครับพี่น้องครับก็คอยติดตามกันต่อไปครับ นี่ครับ ศาลพระภูมิและศาลเจ้าที่ครับ ศาลพระภูมิจะสูงกว่าศาลเจ้าที่ครับพี่น้องครับ นี่คือด้านหลังนะครับ งดงามสวยงามลงตัวขนาดไหนพี่น้องกับเบิ้งเอาเองครับ อันนี้เป็นเรือนเศรษฐีครับ เป็นหน่วยงานเศรษฐีครับ งดงามลงตัวมากครับ เหมาะสมสวยงามคุ้มค่าพูนปูกะ แล้วก็ทำเบิ่งลูกเบิ่งหลานดูความสวยของลูกหลานต่อไปอ่ะ นี่ครับพี่น้องครับ พอได้ก็ เข้ามาแวะมาเบิ่งนะครับผม สวยงามประการใดคอมเมนต์มาได้ครับ เหมาะสมขนาดไหนครับผม สำหรับผมคิดว่ามันมันมีความลงตัวแล้วก็สวยงามค่อนข้างจะสูงมากครับ สีสันรูปทรงและขนาดครับ เป็นเรื่องติดตั้งนะครับหลายคนก็อย่าเพิ่งไปดราม่านะเพราะว่าในขึ้นตอนที่ติดตั้งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีคนขึ้นไปเก็บงานเพราะมันสูงมันใหญ่มากครับ คลิปนี้พี่น้องศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณพี่น้องหลายครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ท่านใดที่สนใจสร้างบ้านกับเราโทรศูนย์หกสามเจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหกครับ ศูนย์หกสามเจ็ดแปดเก้าเก้าหกหกหกครับผม ฝากติดตามทาง YouTube แล้วก็ Facebook ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ TikTok ก็ซื้อศรีสะเกษสร้างบ้านที่กันเมิร์ครับนี่ครับถ้าเกิดท่านใดจะมาร่วมงานครับพิธีเป็นดังที่แจ้งนะครับผม ถ้าท่านไม่เข้าใจก็ลองดูฟังคลิปให้จบนะครับ ว่าขั้นตอนของวันที่สามสิบเอ็ดเป็นยังไงวันที่หนึ่งเป็นยังไงครับผม ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ